สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Salad@34 กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตามที่สัญญากันไว้นะคะ ว่าวันนี้เราจะมาแจกสูตรครีมสลัดซีฟู้ดค่ะ ดังนั้นนี่นะคะ ก็เลยเตรียมของมาทำให้ดูกันแล้ว อันดับแรกเลยนะคะ วัตถุดิบค่ะ นมข้นหวาน 3 ช้อนโต๊ะจ้ะ น้ำมันนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองค่ะ 1 ถ้วยค่ะ หรือว่าถ้าเกิดใครจะใช้เป็นน้ำมันสลัด หรือว่าน้ำมันดอกทานตะวันก็ได้นะคะ พริกค่ะ ใช้พริกสีแดงนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำสลัดของเรามีสีที่สวยงามนะคะ แล้วก็กระเทียม 1 กำมือค่ะ ผักชีนะคะ 1 ต้นค่ะ น้ำมะนาวค่ะ 100 มิลลิลิตร ไข่แดงของไข่ไก่นะคะ 1 ฟองค่ะ เกลือป่นนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วที่สุดท้ายเลย น้ำตาลทราย 50 กรัม เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมตัวที่เป็นของเหลวกันก่อนค่ะ ก็คือน้ำมะนาวค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ พริกกับกระเทียมที่เตรียมไว้นะคะ ผักชีค่ะ ใส่ทั้งต้นเลยค่ะ รากนี่สำคัญนะคะ ใส่ลงไปด้วยค่ะ เกลือนะคะ ก็น้ำตาลทราย ปั่นส่วนผสมแรกให้เข้ากันก่อนนะคะ อันนี้ส่วนผสมแรกของเราได้มาแล้วนะคะ ก็คือมันจะออกมาเป็นลักษณะเป็นเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดอะค่ะ ที่เราทานกับอาหารทะเล พักไว้ก่อนค่ะ ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะ เพื่อที่เวลาเราทานในตัวครีมสลัดมันจะได้มีเหมือนเคี้ยวไปแล้วเจออะไรด้วย ต่อมาเป็นส่วนที่2ค่ะ เครื่องไม่ต้องล้างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปั่นต่อได้เลย จะใช้นมข้นหวานนะคะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ไข่ไก่นะคะ ไข่แดงเฉพาะไข่แดงค่ะ 1 ฟองค่ะ ปั่น 2 ตัวนี้ให้เข้ากันก่อนค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะมาค่อยๆเติมน้ำมันกันค่ะ ถามว่าใส่ไข่แดงเพราะอะไร ใส่ไข่แดงทำให้น้ำสลัดนะคะ มีความข้นความหนืดนะคะ เราจะเติมค่อยๆเติมน้ำมันกัน พยายามเติมลงไปให้เป็นสายนะคะ ช่วงแรกจะมีกระเด็นนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ เป็นเรื่องปกติ หลังจากนั้นก็เติมตัวซีฟู้ดของเราลงไปนะคะ ปิดท้ายด้วยน้ำมันที่เหลือค่ะ เดี๋ยวเราจะให้มาดูความข้นของน้ำครีมสลัดเรากันนะคะ นี่เห็นไหม ค่อนข้างข้นเลยทีเดียวค่ะ ก็ไม่ต้องตกใจว่าทำไมใช้ ตัวน้ำมันเยอะจัง เพราะว่าตัวนี้นะคะสำหรับที่เราไปทำขาย ปริมาณเท่านี้เราสามารถรินใส่ถ้วย 2 ออนแบบนี้นะคะ ได้ประมาณ 15-16 ถ้วยเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นปริมาณน้ำมันที่ตกอยู่ในถ้วยนี้ไม่เยอะหรอกค่ะ นิดเดียว ค่ะ เดี๋ยวเราจะเท ให้ดูความข้นนะคะ นี่ดูสิเห็นไหม หนืดมากๆเลย นี่นะคะเสร็จแล้วค่ะสำหรับตัวครีมสลัดซีฟู้ดที่เราจะเสิร์ฟกับตัวสลัดโรลของเรานะคะ นี่เห็นไหมบอกแล้วว่าทำง่ายมากๆเลย แล้วก็อร่อยด้วยสูตรนี้ ก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะ เพื่อติดตามคลิปดีๆต่อๆไปของเราค่ะ สวัสดีค่ะ